สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นคลิปนี้ก็เป็น คลิป EP 3 นะครับ เป็นการประกอบชุดบน ของ Yamaha Spark นะครับ ก็ หลังจากที่ผมประกอบชุดแข้งอะไรเรียบร้อยนะครับ ปิดฝาคัดฝาจานไฟเรียบร้อยครับ แล้วก็จะมาเริ่ม ประกอบ ที่ชุดบนของ Yamaha Spark นะครับ ไปชมกันเลยนะครับ เริ่มจากเราใส่ปะเก็นก่อนครับเขาเรียกปะเก็น ตีนเสื้อนะครับหรือปะเก็นเสื้อสูบเนี่ยครับ ใส่เข้าไปครับ มันจะมีบูทนะครับบูทเสาเสื้อนี่ครับตัวนี้คือบูท สองเสร็จแล้วเราก็เอา เสื้อสูบใส่นะครับตัวนี้ผมจัดเรียงแหวนอะไรเรียบร้อยนะครับก็ยัดคาไว้นะครับ มันจะง่ายต่อการประกอบครับแล้วก็ ปากแหวนจะไม่คลาดเคลื่อนครับถ้าเราประกอบไว้ก่อนแล้วเราค่อยมาใส่ทีหลังนะครับ แต่ถ้าเราใส่ลูกสูบ กับก้านตัวนี้ไปก่อน เวลาเราใส่เสื้อสูบเข้าไปมัน ก็ทำได้ครับแต่มันจะทำให้ปากแหวนที่เราเรียงไว้มันเคลื่อนนะครับไม่ตรงตามที่เรากำหนดไว้นะครับ นี่ครับเสร็จแล้วก็ค้างไว้ประมาณนี้นะครับแล้วก็ เราจะมา ใส่สลักกับก้านและลูกสูบนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็น นี่ครับ แล้วก็ ใส่เข้าไปเลยครับ นี่ครับแล้วก็ใส่เสร็จนะครับ รูนี้ จะมีกิ๊บล็อกนะครับ กิ๊บล็อกตัวนี้ครับ ให้เราใส่กิ๊บล็อกเข้าไปนะครับ แต่ก่อนใส่นะครับหาผ้ามาอุดรูนี้ก่อนนะครับ ป้องกันเวลาเราพลาดนะครับ ถ้าเราพลาดทำกิ๊บล็อกตัวนี้เข้าไปในเครื่องนี่จะลำบากนะครับ หายากครับต้องใช้เหล็กดูดหาบางทีก็หาไม่เจอนะครับ มันต้องเอาออกนะครับเพราะว่ามันจะเข้าไปขัดในเฟืองได้นะครับ ในเครื่องนี้ต้องไม่มีสิ่งแปลกปลอมเลยนะครับ เราจะใช้ผ้าอุดครับ ปิดปากรูไว้ก่อน กันพลาดครับ แล้วเราก็ใส่กิ๊บล็อกเลยครับ จะใส่ยากไปหน่อยนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ โอเคครับใส่เสร็จแล้วเราก็เช็คครับ ว่า มันลงร่องไหม อันนี้ลงครับ โอเคครับ ต้องให้มันลงร่องสนิทนะครับถ้าไม่สนิทนี่หลุดกิ๊บหลุด ทำให้สลักสูบเลื่อนออกมาได้นะครับ เคยเจออยู่นะครับเคสนึง เสร็จแล้วเราก็ จับ บีบเข้าเลยครับนี่ครับง่ายๆครับ แล้วก็เอาโซ่ลอลิงเข้าในช่องมันนะครับ ช่องออกมา แล้วก็ โอเคครับเราก็ใส่ลงไปให้สุดเลยครับ ถ้าเขายากก็ใช้ค้อนยางตีเข้าไปหน่อยนะครับ บางทีมันเข้ายากเพราะบูทนะครับ โอเคครับนี่ก็เสร็จวิธีการประกอบชุดเสื้อสูบนะครับ แล้วก็มันจะมีนี่ครับ สะพานรองโซ่ละลิ้นครับ ครับให้เรา แย่เข้าไปข้างล่างนะครับ โอเคครับหลังจากที่ผมใส่สะพานโซ่ละลิ้นเรียบร้อยนะครับ จะเป็นอย่างนี้ครับ ก็ทำความสะอาด หน้าสัมผัสมันนะครับ เสร็จแล้วมันก็จะมี บูชเสาเสื้อครับ บนล่างเหมือนเดิมครับ2ตัวครับ ก็ให้เราใส่ได้เลยนะครับ นี่ครับ บูชเสาเสื้อ นะครับใส่เข้าไปบนล่าง หลังจากที่ผมประกอบเสร็จแล้วนะครับผมก็จะมาทำความสะอาด หน้าสัมผัสโดยการเอาผ้าชุบน้ำมันนะครับ แล้วก็ถูไป ตามผิวหน้าชิ้นงานนะครับ ถูให้มีความสะอาดครับ อย่าให้มีฝุ่นหรือคราบน้ำมันครับ แล้วก็ฝาสูบด้วยนะครับ นี่ครับ เก็บออก เรียบร้อยครับ แต่ก่อนประกอบอย่าลืมนะครับมีบูทเสาเสื้ออยู่2ตัวครับ ใส่เข้าไปก่อนเลยครับ เสร็จแล้วนี่ครับประเก็นใส่ประเก็นฝาสูบเข้าไปได้เลยนะครับ บางคนอาจสงสัยทำไมประเก็นสีอย่างนี้ครับมันเป็นสูตรของผมครับ ที่ไม่เหมือนใครครับ นี่ครับ เสร็จแล้วเราก็ ฝาสูบใส่เข้าไปเลยครับ แล้วก็ยกโซ่ลิ้นเข้า ฝาสูบนะครับ เสร็จแล้วก็ดันฝาสูบเข้าครับ นี่ครับ โอเคครับแค่นี้ครับก็ได้ครับแล้วก็เอา น็อต แล้วก็ใส่น็อตใส่แหวนได้เลยครับ ชุดน็อตก็มีนี่นะครับน็อตตัวยาวใส่ตรงนี้ครับ แล้วก็จะมี แหวน4ตัวนะครับจะมีแหวนทองแดง2ตัวจะใส่ตรง นี้ครับ ข้างล่าง2ตัวนี้ครับ เพราะว่าน้ำมันเครื่องจะวิ่งมาเสาเสื้อตัวนี้ จะมาเข้าข้างในแล้วก็ ตัวนี้มันจะมาออกรูนี้ครับ มันก็จะทะลุมานี่ได้ ต้องใส่แหวนทองแดงครับ กันน้ำมันรั่วครับ ข้างบนก็เป็นแหวนเหล็กธรรมดาครับ แล้วก็ใส่คันน็อตเข้าไปเลยครับ การขันก็ขันทะแยงนะครับ กากบาทครับ นี่ครับ การขันน็อตขัน นี้แล้วก็มาตัวนี้ครับตรงฝั่งตรงข้าม แล้วก็มาไล่ตัวนี้ เราขึ้นมาตัวนี้ครับ ลำดับต่อไปครับให้เรามาเปิดตัวนี้ครับ2ตัวนี้เลยครับ เพื่อจะดู mark ครับ mark ในการ ใส่เฟืองอลินนะครับ รูนี้จะเป็นรูน็อตนะครับ รูน็อตเบอร์17นะครับ นี่จะเป็นหา mark ตัวนี้ครับ ให้เรา ใช้ บล็อกครับ มือหนึ่งจับที่นี้นะครับแล้วก็หมุนหาครับ หมุนหา mark ครับ นี่ครับเจอแล้วครับ อาจจะไม่เห็นนะครับมันจะเป็น ขีด2ขีดนะครับ3ขีดเราขีดที่3ตัวสุดท้ายครับ เดี๋ยวผมจะวาดรูปให้ดูครับตอนท้ายครับ นี่ครับเฟืองอลินนี่เราจะให้ตัวนี้นะครับ ตรงกับนี่ครับ เห็นไหมครับ เข้ามาใกล้หน่อย นี่ครับ ให้นี่ครับ ให้ตัวนี้ครับตรงกับ ขีดนี่ครับ แล้วก็วางเข้าไป ครับ นี่ครับแล้วก็ใส่เฟืองเข้าไป หลายคน สงสัยว่าทำไมมันใส่ยากจังทำไมมันตึงมันฝืดนะครับ นี่ครับ อยู่ที่ตัวตั้งโซ่ลิ้นครับให้เราหมุนเข้าให้สุดครับ มันจะขึ้น มันจะค้างครับแล้วก็ใส่โซ่ง่ายครับ นี่ครับพอใส่แล้วมันจะได้อย่างนี้ครับ เขี้ยวเราจะอยู่เป็นร่องของมันนี่ก็ นี่ครับตรงกันครับ แล้วก็ให้เรา ขันน็อตได้เลยครับ น็อตล็อกเฟืองครับ ขันน็อตให้แน่นเลยนะครับล็อกให้แน่นเลย พอเสร็จแล้วเราก็ มาตั้งวาล์วได้เลยครับ ตัว mark ตัวนี้ที่ผมตั้งไว้ก็ เรียบร้อยครับ อันนี้เราก็มาไล่ ตั้งวาล์วครับ คืนตัวนี้ให้มันเด้งกลับคืนครับ โอเคครับก็จะตึงแล้ว แล้วก็มาดูวิธีการตั้งวาล์วนะครับ จับโยกนี้ห่างครับ ผมจะใช้ feeler gauge ครับในการตั้ง ผมจะใช้ feeler gauge เบอร์บางสุดนะครับ มัน 0.0 เท่าไหร่ไม่รู้ว่ามัน ตัวเลขหายหมดแล้วครับ แล้วก็จะ มี ตัวนี้ครับที่ล็อก หัววาล์วครับ แล้วก็ใช้ เป็นตัวนี้เบอร์ 8 นะครับ เบอร์ 8 ในการขันน็อตล็อกครับ ก็จะอันนี้เสียบเข้าไปครับ เสียบเข้าไปเนี่ยเป็นช่องของมันแล้วก็หมุนน็อตเข้าไปให้ตึงมือพอครับ พอตึงมือ เสร็จแล้วให้เรา ใส่ เบอร์ 8เข้าไปครับ ก็นี่ครับ หัวล็อก หัวจับหัวน็อตวาล์วครับ จับเสร็จให้เราขันครับ ขันน็อตเบอร์ 8 เข้าครับ โอเคครับ ผ่านครับนี่ครับคือการตั้งวาล์ว ตัวไอเสียก็เหมือนกันครับ ตั้งเหมือนกันครับ ใส่เข้าไป ก็ใส่เข้าไปครับ โอเคครับเสร็จแล้วครับ นี่ก็ เป็นการเสร็จวิธีการประกอบครับพอเสร็จแล้วเราก็ ปิดฝาเลยครับปิดฝานี่ครับปิดเรียบร้อยครับ ตัวนี้ก็หมุนกลับคืนเหมือนเดิมครับหมุนออกครับ มันก็จะเด้งคืนครับ นี่ครับจะเด้งคืนก็จะมีลูกยางครับปิดตรงนี้ด้วยครับ โอเคครับ ก็ต้องขอจบคลิป การ ประกอบ ผ่าเครื่องประกอบ ซึ่ง คลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายครับในการประกอบเสร็จนะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆนะครับ ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ